สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม มาเช้าแล้วครับ สวยแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงนะครับ มาเก็บไข่กบนะครับเช้า อันนี้ผมเป่งน้ำเอาแล้วนะครับ ผมเอาไข่กบออกมาล้างนะครับ เหลือพ่อแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวค่อยมาแยกนะครับ นี่นะครับไข่ที่ได้นะครับผม สองคุนะครับ ล้างออกมาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสิไปบ้านนะครับ บ่อบ้านไข่อยู่พุ่นนะครับ บรรยากาศกำลังเริ่มแดดครับ9 โมงนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิครึ้มอีกบ่นะครับ เมื่อเช้านี่ครึ้มแฮงนะครับผม โอเคครับผม ครับผม ผมก็แยกตัวผู้ตัวแม่ออกจากกันแล้วนะครับผม สำหรับพ่อแม่พันธุ์นะครับ บ่อตัวแม่จะอยู่นี่นะครับ ตัวผู้จะอยู่ฝั่งพุ่นนะครับ บ่อผสมจะอยู่หม่องกลางนะครับผม เวลาผสมก็จับตัวผู้มาใส่กลาง เอาตัวแม่ไปใส่กลางนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งไข่นะครับ อันนี้ไข่ผมมุ้ยหม่องหว่านนะครับ มันบ่อมันเต็มนะครับ ผมบ่อยากหว่านกองกันหลายนะครับ ก็แบ่งมาใส่กะละมังไว้นำนะครับผม สามกะละมัง อันนี้บ่อนะครับ เต็มนะครับ ผมเคยหว่านกองกันหลายนะครับผม มันบ่ฟักนะครับ หม่องมันเป็นกองนะ มันเน่าเบิดนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งมื้อแลงนะครับ ว่ามันสิฟักบ่นะครับผม ก็ถ้าลุ้นแดดนำนะครับผม ตอนนี้ก็แดดอยู่ บ่แน่อาจสิครึ้มนะครับ โอเค ฟ้ากำลังมา โอเคครับผม เดี๋ยวมื้อแลงจะมาเบิ่งว่ามันสิฟักบ่นะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวมาอัปเดตไข่กบให้เบิ่งนะครับผม ตอนนี้เวลาบ่าย 2 ครึ่งนะครับ บ่มีแดดแล้วครับ สีฟ้าเต็มนะครับ ฟ้ามืดแล้ว ฟ้าปิดแล้วนะครับ มาเบิ่ง ตอนนี้เพิ่งจะออกลีนะครับ เพิ่งเป็นวงลีนะครับ แต่ว่าแดดเบิดแล้วนะครับ ก็คือสิเน่าถิ่มคือเก่าเหรอครับ หลายนะครับไข่นะครับ ถ้าแดดเบิดนี่ซ้ำนี่บ่รอดนะครับ กำลังลีนะครับ เต็มบ่อนะครับ กำลังเป็นวงลีเบิดเลย จังสิถ้าบ่มีแดดอีกนี่คือจบนะครับผม สิ่งที่ทำมาสูญเปล่านะครับ ก้อนเมฆเต็มนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือสิ ได้แค่นี้นะครับ บ่ได้อีหยัง สูญเปล่าอีกแล้ว3 รอบ 4 รอบแล้วนะครับผม ที่ผมเพาะมานี่เน่าถิ่มเบิด เพาะมือใดบ่มีแดดมือนั่นนะครับ ช่วงนี้ บ่มีแดดเลยครับช่วงนี้ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ